สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อที่ ห้าสิบสี่ กันอีกแล้ว และก็เหมือนเดิมเลยนะฮะสำหรับสุดสัปดาห์สุดมันแบบนี้เนี่ยก็ต้องมาพบกับคลิปศึกดวลเดือดในเซิร์ฟเวอร์นี้กัน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมความมันเนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกๆท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นการติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องของผมรวมไปถึงการเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและเดี๋ยวเรามาต่อกับศึกดวลเดือดฝั่งปีศาจกันบ้างซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นของทางด้านฝั่งฮีโร่นะฮะยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณเลยนะสำหรับคนที่เข้าไปดูเข้าไปกดไลค์แล้วก็เข้าไปแชร์นะต้องกราบขอบพระคุณจริงๆกราบขอบพระคุณจากใจเลยนะยอดวิวตอนนี้เนี่ยก็กำลังขึ้นอยู่พอสมควรแต่ไม่ได้ขึ้นเร็วมากๆนะยังไงก็ฝากด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะฮะย้อนกลับไปดูด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครของทางด้านแชมป์กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับแชมป์เนี่ยจะมีพลังรบอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านนะตัวละคร main หลักๆของเขาเลยนะครับก็จะใช้เป็นเจ้าตัวยุงแดงร่างสองที่จะเป็นตัวโคตรพ่อโคตรแม่แบกแบบสุดๆแล้วนะในฝ่ายปีศาจคือทุกทุกคนเนี่ยต้องมีนะสำหรับตัวนี้ถ้าเข้าเซิร์ฟไทยมาเมื่อไหร่เนี่ยแนะนำว่าให้เปิดและอีกหนึ่งตัวละครที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับทีมปีศาจนั่นก็คือเจ้าตัวเกโรเกโรเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สำคัญที่สุดในทีมเนื่องจากตัวละครของเขาเนี่ยจะมีคอซึ่งจะทำให้เพิ่มเลือดในทีมเนี่ยได้มากกว่าเดิมนะแล้วก็เพิ่มลูกไฟในทีมได้ดีอยู่พอสมควรถ้าเราเทียบคอของเจ้าตัวเกโรกับจีนัทเนี่ยผมบอกเลยว่าเกโรเนี่ยยังไงก็ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเกโรเกโรมันก็จะเข้าในเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้นะครับสักประมาณเดือนที่สามเดือนที่สี่นะก็ดองตั๋วดำไว้ไปเปิดของมันด้วยใครที่พลาดโกเคสึไปแนะนำให้ไปเอาเกโรจะดีกว่านะครับและส่วนอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมก็จะเป็นของทางด้านโกเคสึนะสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เอาไว้แทงทีมได้อย่างดีแล้วก็เอาไว้เพิ่มการต้านทานให้กับทีมได้ดีมากๆรวมไปถึง damage ของเขาเนี่ยแรงมากๆเช่นเดียวกันแต่จะแรงสู้กับเจ้ายุงแดงร่างสองเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่ายุงแดงร่างสองตัวนี้เนี่ยแรงที่สุดในเกมแล้วผมว่านะสำหรับฝ่ายปีศาจไล่โจมตีก็แรง ulti ก็แรงเพราะ damage ulti ของเขาเมื่ออัพอุปกรณ์เป็นสามดาวแล้วเนี่ย damage ขึ้นไปเลย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นสองดาวก็แค่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนผู้ท้าชิงของฝั่งตรงข้ามนะครับจะมีพลังรบอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านตัวละครหลักๆโดดเด่นเลยก็จะมีเจ้าตัว จี โฟร์ นะครับซึ่งจะเป็นสี่ดาวม่วงโกเคสึสี่ดาวม่วงโบลอสสี่ดาวม่วงเมลสกาดสี่ดาวม่วงและคอหลักก็คือเกโรเกโรอีกหนึ่งตัวละครและเดี๋ยวเรามาส่อง status ของเจ้ายุงแดงกันนะครับสำหรับแชมป์เนี่ยจะใช้ยุงแดงที่มีพลังรบอยู่ที่สี่ล้านแปดแสนพลังโจมตี เจ็ดแสนสี่ เลือดสองล้านเก้าและ speed ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยอุปกรณ์เฉพาะอัดเต็มไปเลยสามดาวเพื่ออัปเกรดให้ ulti ของตัวเองนั้นแรงขึ้นเป็น หก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเดิม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ และเหรียญตาเฉพาะนะครับจัดเต็มไปเลยหกดาวนะเพิ่มเลือดไป หกหมื่นแปดพัน และเลือดโบนัสอีก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะมากๆส่วนอุปกรณ์ที่เขาใช้นะครับจะเน้นเป็นเซตของทางด้านป่าเถื่อนซึ่งเจ้าตัวยุงแดงเนี่ยมันจะ ulti แค่ตัวเดียวเท่านั้นและถ้ายิ่งใส่เซตป่าเถื่อนเข้าไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่า ulti แรงมากๆแต่ถ้าใครจะเน้นใช้เป็น passive ไล่โจมตีนะก็ไปใส่เป็นเซตมาเฟียก็ได้ซึ่ง damage การไล่โจมตีเนี่ยมันจะแรงคูณสองคูณสามเป็นเท่าตัวเลยนะฮะและอีกตัวละครหนึ่งนั่นก็คือเจ้าตัวโกเคสึซึ่งจะมีพลังรบอยู่ที่สี่ล้านสี่พลังโจมตี ห้าแสนเจ็ด เลือดสามล้านสี่และ speed ห้าร้อยเจ็ดสิบสามหน่วยอุปกรณ์เฉพาะจัดเต็มไปเลยสามดาวนะครับซึ่งจะเพิ่ม damage เป็น สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราการฟื้นฟูเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมคือยี่สิบนะถ้าผมจำไม่ผิดส่วนเหรียญตามังกรเนี่ย up ไปเลยห้าดาวเพิ่มเลือด หกหมื่นแปดพัน และเซตอุปกรณ์ที่เขาใช้ไม่พลาดอย่างแน่นอนครับถ้าเล่น damage แบบนี้ต้องจัดไปเลยกับเซตอัศวินโจมตีสามตัวขึ้นไป damage เข้าเพิ่มเติมไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโบนัส damage นะจ๊ะและส่วนของทางด้านผู้ท้าชิงเนี่ยไม่ได้ใส่ตัวเรียงเอาไว้นะผมเองก็ส่องไม่ได้ยังไงก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางแชมป์ของเรากันก่อนดีกว่านะฮะว่ากว่าเขาจะขึ้นมาชิงแชมป์ได้เนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างซึ่งทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีพลังรบอยู่ที่สิบเจ็ดล้านเหมือนกันและมียุงแดงกับโกเคสึห้าดาวม่วงเหมือนกันนะครับเริ่มแรกนี่ฝั่งเรานี่ราชาน่านฟ้าได้เปิดก่อนนะเพราะว่า speed เร็วที่สุดในทีมนะฮะก็จัดโจมตีแถวหน้าไปนะครับทำให้ศัตรูนั้นติด stun นะครับนั่นก็คือเจ้าตัวยุงแดงและยุงแดงของเราไล่โจมตีไปหนึ่งทีเกริวกันซูมนี่ถึงกับหายไปเลยนะฮะคุณผู้ชมและมาละครับ ulti ปาดเข้าไปจังหวะนี้โดนไปเต็มๆอยู่ที่สิบเอ็ดล้านครับผมตัวด้วงนี่ถือว่าเป็นตัวที่แทงที่สุดแล้วนะแต่ก็ยังหายครับแล้วดูโกเคสึต่อยไปเจ็ดล้านสองครับผมหายไปหนึ่งตัวและโดนย้ำไปอีกครับอีกหนึ่งตัวหายไปฮะฝั่งตรงข้ามแทบไม่ได้ทำ damage เลยแล้วก็หายไปอีกหนึ่งตัวครับจังหวะนี้เหลือโกเคสึตัวเดียวเท่านั้นครับที่เลือดเยอะที่สุดในเกมแล้วก็ยังไงจังหวะนี้โดนเข้าไปครับเลือดเกือบลดนะแต่ก็ยังไม่ได้ลดมากนะครับแล้วก็ยุงแดงไล่โจมตีต่อครับผมอยู่ที่หนึ่งล้านฮะแล้วก็สวนกลับอีกหนึ่งทีครับผมหนึ่งล้านแปด เป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงมากๆฮะแล้วโกเคสึฝั่งตรงข้ามต่อยกลับมาสี่ล้านแปดครับจังหวะนี้โดนเต็มๆแต่เลือดไม่ค่อยลดครับแล้วก็จัดต่อราชาน่านฟ้าเอาไป stun ศัตรูหนึ่งทีครับผมแล้วยังไงยุงแดงตามต่อไปอีกหนึ่งดอกหนึ่งล้านแปดครับผมและจังหวะนี้ ulti มาแล้วครับปาดไปครับเต็มๆอยู่ที่สามล้านห้าครับ เหลือเลือดอีกนิดนึงแล้วก็เลือดเด้งมาอีกครับผมโอ้โหด้วย passive ของเกโรเกโร่แล้วก็ passive ของเขานะเลือดเด้งขึ้นมาเต็มหลอดเลยนะฮะแล้วก็โดนไล่โจมตีกันรัวๆครับจังหวะนี้โกเคสึนี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะมีเจ้าตัวราชาน่านฟ้าคอย stun อยู่ตลอดเวลานะครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าราชาน่านฟ้าเนี่ยเอาไปลงศึกดวลได้นะเพราะว่ามันมี stun นะจ๊ะสำหรับ ulti ของเขาถือว่าเป็นการเล่นที่ค่อนข้างแบบฉีกแนวมันนิดนึงนะที่ใช้ราชาน่านฟ้าเข้ามาเป็นตัว stun ในทีมนะครับซึ่งเริ่มแรกเนี่ย stun เจ้าตัวยุงแดงไปก่อนเลยนะฝั่งตรงข้ามนี่แทบไม่ได้กระดิกเลยนะฮะตายอย่างเดียวครับคุณผู้ชมและเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางของผู้ท้าชิงกันบ้างนะว่าเขาจะผ่านมาแบบเหนื่อยๆหรือไม่นะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ของเขาเนี่ยมีพลังรบอยู่ที่สิบเจ็ดล้านนะซึ่งจะใช้เจ้าตัวนกฟีนิกซ์นะครับสามดาวม่วงและยุงแดงห้าดาวม่วงเหมือนกันฝั่งผู้ท้าชิงของเราจะอยู่ด้านขวามือนะครับเริ่มแรกก็จะเป็นเจ้าตัวโกลีบาสฝั่งตรงข้ามเปิดมาก่อนครับผมโดนไปหนึ่งล้านครับเบาๆครับแล้วโดนยุงแดงไล่โจมตีมาหนึ่งทีครับตัว จี โฟร์ เลือดเด้งขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ ulti สวนกลับไปหนึ่งล้านห้าครับผมโอ้โหโดนแถวหน้าไปเต็มๆและเลือดเด้งเหมือนกันนะสำหรับอัตราการเลือดเด้งเนี่ยจะเป็นคอของเจ้าตัวเกโรเกโรนะถ้าผมจะไม่ผิดแล้วดูโบลอสจังหวะนี้อุปกรณ์สามดาวเตะเข้าไปสิบสามล้านครับผมโอ้โห เตะแรงมากๆครับเมื่อกี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงสุดๆแล้วยุงแดงปาดกลับมาจังหวะนี้หกล้านหนึ่งครับคุณผู้ชมถ้าเมื่อกี้ผมดู damage โบลอสผิดไปก็ต้องกราบขอไปด้วยนะแต่จากที่ตาผมมองเนี่ยน่าจะสิบสามล้านชัวร์ๆครับและยุงแดงไล่โจมตีรัวๆครับจังหวะนี้เมลสกาตีไปหนึ่งทีครับผม เก้าแสนสี่ นี่คือการตีแบบธรรมดานะแล้วก็เป็นม้าครับผมแล้วอ่ะไล่โจมตีมาอีกหนึ่งดอกและไล่โจมตีมาอีกหนึ่งดอกครับหนึ่งล้านถ้วนครับรวมกันเป็นสองล้านถ้วนๆจังหวะนี้โบลอสต่อยธรรมดาไปหนึ่งทีครับผมเนื่องจากติด passive ของการโจมตีธรรมดาของฝั่งเกโรเกโรนะซึ่งเขาจะ mark หัวไว้บนศัตรูนะครับแล้วก็เอาตัวที่พลังโจมตีเยอะที่สุดของฝ่ายเราเนี่ยทำการไล่โจมตีฝั่งตรงข้ามนะหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ตอนนี้ จี โฟร์ ก็ยังยืนอยู่นะฮะเริ่ม turn ใหม่ครับ จี โฟร์ ของเราได้ซัด ulti กลับบ้างครับจังหวะนี้ล่อไปเต็มๆครับผมสามล้านสองครับด้วงหายไปเลยครับแล้วเราก็โดนเกาะสะท้อนตายไปครับและจังหวะนี้โบลอสมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมล่อไปสิบสองล้านครับผมโอ้โห โบลอสผู้ท้าชิงเตะแรงมากครับ เป็นอะไรที่โคตรของโคตรสุดนะฮะเตะแรงมากๆครับจังหวะนี้โอ้ my god สิบสองล้านนะคุณผู้ชม one shot one kill หายไปเลยฮะแล้วนกฟีนิกซ์ทะลวงหลังสามล้านห้าครับผมและยุงแดงไล่โจมตีต่ออยู่ที่หนึ่งล้านแปดเมลสกัดยังยืนถึกอยู่แต่ติดไฟเผาไหม้ตายไปครับผมแล้วดูหลอดเลือดจังหวะนี้คือหลอดเลือดเยอะมากๆครับมีสองหลอดนะเพราะว่าฝ่ายปีศาจเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่มีตัวตัดเลือดนะครับจะมีแค่ตัวให้เลือดอย่างเดียวแต่พอมา turn ที่สามครับจังหวะนี้ turn เกือบ turn สุดท้ายแล้วก็ล่อไปยี่สิบเอ็ดล้านครับผมโอ้โห เตะดอกละยี่สิบเอ็ดล้าน oh my god โบลอส ผมมอง damage ผิดไปหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปดู replay คลิปตัวเองย้อนหลังนะ สรุปได้คำตอบมาแล้วนะฮะสำหรับโบลอสตัวนี้เนี่ยคือตอนเตะยุงแดงเนี่ยมันเตะแค่สองล้านหนึ่งนะแต่ตอนที่มันเตะเจ้าตัวอะไรนะโกดิบาสกับกิโลกิโลเนี่ยสิบสองกับสิบสามล้านนะฮะผมไปดูมันแล้วตัวเลขไม่ผิดแน่นอนผมอยากเข้าไปส่อง item มากๆเลยนะฮะสำหรับโบลอสตัวนี้คือน่าเสียดายจริงๆอ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดให้เราดูนะไม่ได้จัดทีมให้เราดูแต่ถ้าผมคาดเดาเนี่ยอุปกรณ์น่าจะเป็นสี่ดาวนะครับแล้วก็เจ้าตัวเซตที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นเซต damage หมดเลยบวก rune คมดาบพร้อมกับการ์ด buff ที่เพิ่มพลังโจมตีและเซตรวมทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นเซตป่าเถื่อนนะเพราะว่าเตะแรงมากๆโบลอสตัวนี้ยอมใจจริงๆฮะและเดี๋ยวเรามาดูศึกชี้ชะตากันนะครับระหว่างแชมป์กับผู้ชิงแชมป์นะจะเป็นเช่นไรโบลอสฝั่งผู้ชิงแชมป์เนี่ยจะได้เปิดก่อนหรือไม่ต้องมารอดูแต่ตอนนี้ฝั่งเราครับได้เปิดก่อนครับเป็นราชาน่านฟ้าแล้วก็ติด stun ไปหนึ่งดอกครับจังหวะนี้โบลอสไม่ได้ทำอะไรเลยครับยุงแดงสวนกลับไปหนึ่งทีแทบตายครับผมและเลือดเด้งกลับมาอีกหนึ่งหลอดครับจังหวะนี้ จี โฟร์ สวนกลับมาครับหนึ่งล้านสองครับผมเลือดเด้งเหมือนกันครับและ ulti สวนกลับไปพร้อมกับดูดเลือดล่อไปสิบเอ็ดล้านครับคุณผู้ชม ulti ยุงแดงเราก็ไม่ใช่เล่นๆนะฮะล่อไปสิบเอ็ดล้านแล้วจังหวะนี้โกเคสึตีไปแปดล้านเลือดเด้งกันรัวๆฮะและยุงแดงสวนกลับไปครับหนึ่งล้านเก้าครับไล่โจมตีธรรมดาแบบชิวๆครับแล้วก็สวนกลับไปหนึ่งดอกหนึ่งล้านห้าครับจังหวะนี้โบลอสเขาเกิดมาแล้วแต่โดนยุงแดงไล่โจมตีแน่นอนครับล่อไปอยู่ที่หนึ่งล้านหกครับแล้วก็สวนกลับไปอีกหนึ่งทีหนึ่งล้านเจ็ดครับผมยังไงดีครับโกเคสึฝั่งตรงข้ามเปิดกลับมาจังหวะนี้ล่อไปแปดล้านเก้าครับคุณผู้ชมเป็น damage ที่เยอะมากๆครับแล้วเมลสกัดเก็บมาครับจังหวะนี้ damage ค่อนข้างเบามากๆฮะแล้วก็โดน mark ไปหนึ่งทีโบลอสต่อยมาอีกหนึ่งดอกแล้วยุงแดงฝั่งเราได้เปิดก่อนครับตัวอะไรจะโดนแต่เป็นเกียโร่ครับที่รับโชคแปดล้านเจ็ดครับหายไปเลยฮะยุงแดงสวนกลับมาหนึ่งล้านสองและด้วงอาชูราคาบุโตะต่อยยัดขึ้นเพดานเข้าไปครับ โดนเบาๆนะและยุงแดงไล่โจมตีไปหนึ่งล้านสองโบลอสจังหวะนี้มีกระหน่ำด้วยได้เตะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเรามาดู damage โบลอสครับช็อตนี้ครับอุปกรณ์สามดาวครับล่อไปเน้นๆอยู่ที่เจ็ดล้านเก้าครับผมน่าเสียดายมากๆที่ไม่ขึ้นสิบกว่าล้านนะคุณผู้ชมแสดงว่าฝั่งเราเนี่ยมีเกราะป้องกันได้ดีนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวโกเคสึแล้วก็มีเกราะสะท้อนของเจ้าตัวด้วงด้วยนะแต่ตัวด้วงเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะฮะโดนโกเคสึสวนกลับไปเหลือโบลอสตัวเดียวแล้วก็โดนยุงแดงเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมพลังห่างเยอะมากนะครับฝั่งแชมป์เนี่ยจะอยู่ที่สิบเจ็ดล้านฝั่งตรงข้ามจะอยู่ที่ยี่สิบล้านแต่ฝั่งผู้ท้าชิงเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเปรียบอย่างมากเลยนะเนื่องจากฝั่งแชมป์เนี่ยเขาเอาตัวราชาน่านฟ้ามาแก้ทางนะครับด้วยการเพิ่ม buff พลังโจมตีแบบโบนัสในทีมแล้วยังทำ stun นะครับให้กับโบลอสอีกตอนต้นเกมด้วยนะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบสุดจริงๆนะสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้ Damage นี่แบบเวอร์วังอลังการมากๆครับคุณผู้ชม ยังไงถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปศึกท้าดวลมันๆแบบนี้นะฮะในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยก็อย่าลืมทำการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมรวมไปถึงการเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปมันๆแบบนี้ต่อๆไปแล้วคลิปวิดีโอน่าจะเป็นอะไรโปรดติดตามชมรอกันได้เลยแต่ที่สำคัญอย่าลืมโซนิกร่างสองผมมีคลิป Review ให้ได้ดูอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม